ครับก็วันนี้ก็มีงานเข้ามา ช่วงบ่ายด่วนครับผม อ่าเป็นงานสินค้าส่งฟูจิเอะ ตรงข้ามเมืองโบราณครับผม ก็วันนี้ก็เป็นวันที่สองช่วงบ่ายๆเดือนตุลาหกสาม นี้เราก็ขยับรถเดี๋ยวไปขึ้นสินค้ากันก่อนครับผม ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับผม ไปกลับก็ประมาณสิบกว่ากิโล เดี๋ยวเราเข้าไปขึ้นงาน ก็คือติดต่อรปภทำ ทำใบงาน ใบขึ้นสินค้าเรียบร้อยยื่นเรียบร้อยครับตอนนี้เราก็เดี๋ยวไปรอขึ้นทีเดียวเลย ก็จัดไป มีรถเยอะครับผมรถขึ้นงานเยอะเหลือเกิน หางานก่อนครับ <coughs> ไม่รู้ว่าเขาเอาลงมาแล้วหรือยัง น่าจะเอาลงมาแล้วมั้งหนึ่งสองสามสี่ห้าน่าจะเป็นตัวนี้ครับผม อาเพเลต เป็นงานฟิล์มครับ <coughs> เดี๋ยวเราถอยเข้าไปขึ้นเลย <coughs> ไปหลังเข้าไป เบียดเข้าไป เบียดรถที่จอดเมื่อกี้ดังครวก <laughs> สมน้ำหน้ามัน เดินหน้าอีกทีเพราะว่ามันคันนี้ไม่ได้ขึ้นขาไป ไม่ได้ขึ้นสินค้าไปอีกคันมันยังต้องขึ้นอยู่ เราขยับมาทางนี้ เข้าไว้ เดี๋ยวเราตอนนี้เราก็จะไปขึ้นสินค้ากันเลย ตอนนี้เราก็ทำการขึ้นสินค้าเป็นม้วนฟิล์มครับผม ก็จะเป็นงานประเภทนี้ น้องก็ ขึ้นมาครับผม ห้าพเลทครับผมสาวสวยสาวสวย อืม เก่งแบบนี้ระวังตีคู่ดีไหม ระวังตีคู่ดีไหม มันจะล้มไหม ไม่เป็นไรเอาเอาเอา เอานู่นเลยเอานู่นเลย ปรับแต่งใหม่ครับผมเพราะว่ามันเบี้ยวนิดนึง หวาดเสียว บนสูงด้วยแต่เราต้องค่อยๆไปกันครับ การปรับแต่งโอเค ให้น้องเก่งปรับให้ อันนี้กับพนักงานของเราครับผมกำลังขึ้นเม็ด <laughs> เอาเม็ดไปส่ง อ่าบริษัท อ่าอะไรนะเดี๋ยวนึกไม่ออกลืมอยู่ใกล้ๆเนี่ยซอยเจ็ดครับผมแอมพาร์ต ของเราก็จะไปฝั่งนู้นเลยถนนสุขุมวิทสายเก่า ตรงข้ามเมืองโบราณครับผมเยื้องๆกัน น่าจะลงไวครับผมวันนี้ไม่น่าจะมีรถ เดี๋ยวเราขึ้นเสร็จเราก็จะทำการไปกันเลย โอเค ก็เหลืออีกสองพาเลท สองพาเลทครับผมเสมียนเรา อันนี้ก็จะเป็นตัวสั้นครับผมเป็นม้วนสั้น โอเค น้องเก่งมาช่วยตักสินค้าให้ ก็เหลืออีกหนึ่งพาเลทครับผมเสร็จละ น่าจะม้วนแล้วเป็นตัดเหมือนกัน ไม่ถึงครับเจ็ดร้อยกว่าโลอันนี้ โอเคเสร็จแล้วตอนนี้เราก็เสร็จแล้วขึ้นสินค้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ จะไปทำเอกสารแป๊บนึงเราเลย ตอนนี้เราก็ขึ้นสินค้าเสร็จ เรียบร้อย เอกสารเดี๋ยว เขียนมาครับรายการ เราต้องไปทำ ตั๋ว ส่งสินค้าให้ลูกค้าเซ็นอีกหนึ่งชุดครับผม เดี๋ยวเราเอารถไปจอดก่อน แล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันเลยน่าจะเสร็จไวครับผม หน้าพาเลทเราต้องค่อยๆไปครับผมเพราะสินค้ามันสูง อันตรายครับผมไปเร็วไม่ได้ จอดรถหน้าป้อมกันก่อนตอนนี้ มาถือ ถือ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวผมไปทำเอกสารสักครู่หนึ่ง ตอนนี้เราก็ได้เอกสารมาเรียบร้อยครับผมพร้อมออกเดินทาง เดี๋ยวเราไปเติมน้ำมันกันก่อนครับผม ครับเดินทางกันครับผม ตอนนี้ก็เวลา เกือบบ่ายสองแล้ว ก็น่าจะไปถึงนู่นประมาณสามโมง ก็ลงสินค้าก็น่าจะประมาณสิบนาทีก็เสร็จแล้วครับผมตาข้างใน บริษัทฟูจิเอเขาไม่มีรถนะครับ เข้าปั๊มเติมน้ำมันก่อนครับผม ตั้งสองร้อยเติมเป็นมอไซค์เลยเรา ชืบชืบชืบอ่าฮะเจอหนุ่มสุดหล่อรอเติมน้ำมันอยู่ครับผม ปั๊มเด็กปั๊มบอกยังไงหรือเปล่าโอ้โหรถคันเบลเลอร์ปลาเติมสองร้อยไม่สมศักดิ์ศรีเลย <laughs> เราก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ วันหลังเอาถังรถกระบะมาใส่ดีกว่าถังเล็กๆไม่ต้องใส่ใหญ่หรอกเกะกะรถหนักรถด้วย <laughs> เอาไปทางไหนแล้วพี่ไฟเลี้ยวก็ไม่เปิดผมงงแล้วนะเนี่ย พี่จะตรงไปหรือพี่จะขวาพี่จะซ้ายพี่เล่นอยู่กลางเลยผมงงนะ ไปครับเดินทางกันต่อ ดูฮาๆกันไปครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ดูให้จบด้วยครับผม ช่องเล็กๆก็จะได้เจริญเติบโตงอกงาม <laughs> ก็พยายามจะทำคลิป ที่มันสนุกเฮฮาไปเรื่อยๆครับผมตามภาษา เพราะว่าชีวิตประจำวันเราก็ ทำงานขับรถ ส่งสินค้า ตกเย็นกลับบ้านก็ไปทำกับข้าวกินกัน ช่วงนี้ไม่มีวันหยุดก็เลยคลิปเที่ยวก็เลยไม่ได้ทำ เดี๋ยวมีที่เที่ยวดีๆกันเดี๋ยวจะถ่ายไปให้ดูกันครับผม ยังไงก็ฝากขอบพระคุณด้วยครับผม ที่ติดตาม อยากให้ดูให้จบอ่ะ <laughs> ทำไงดี ช่วยดูหน่อยช่วงนี้กำลัง จะได้ผ่านโปรไวๆครับผม เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเข้ามาถ่าย สถานตากอากาศบางปูให้ดูครับช่วงนี้รอให้มันเข้าหนาวดีกว่ามาถ่ายเพราะว่าเราจะได้เห็นนก อ่าอะไรนะ เมื่อคืนก็พูดพูดสนกเพนกวินเหมือนอยู่เมืองหนาวเลย <laughs> นกนางนวล <laughs> นกนางนวลจะมาเยอะมันน่าจะมาช่วงช่วงหนาวครับต้องต้องรอดูว่าเขาจะเข้าช่วงไหน แต่ช่วงที่เขาเข้ามาเยอะจริงๆนกนางนวล เนี่ยข้ามสะพานไปเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามทางนู้นนะครับ ตากอากาศบางปู เดี๋ยวเราก็จะเข้าถนนใหญ่ครับไปยูเทิร์น อ่าลงเข้าไปทางปากน้ำ ต้องค่อยๆลงครับผม โอเคออกขวาเลยครับผม เดี๋ยวเราไปยูเทิร์นข้างหน้า เนี่ยครับขวามือเนี่ยครับ สถานตากอากาศบางปู ไม่ได้มาเที่ยวหลายปีแล้วเดี๋ยวว่า เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูครับผมแล้วก็อีกที่หนึ่ง ก็เดี๋ยวรอก่อน ช่วงนี้กำลังเพิ่งลงทำ YouTube ใหม่ๆแล้วเดี๋ยวผมจะไปทำอ่าที่ เมืองโบราณสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดสมุทรปราการครับผม พอดีอยู่ใกล้ๆบ้านครับผมบ้านผมอยู่หลังเขา หลังเขาพระวิหาร อยู่ในซอยสำห่วงหมู่บ้านยั่งยืน งงครับรถเก๋ง แรกเขาจะยูเทิร์นทำไปทำมาก็จะวิ่งตรงซะงั้น <laughs> ไอเราก็พรวดมาแล้วด้วย เบรกไม่ทันแล้วล่ะครับ คุณเปิดไฟเลี้ยวผิด สงสัยจะ ผิดยูเทิร์นครับผม ต้องไปยูเทิร์นหน้าสงสัยก็จะเข้านิคมบางปู โอเค ก็เดี๋ยวเราวิ่งลงไปอีกประมาณสองกิโลเนี่ยเห็นครับป้ายตากอากาศบางปูเนี่ยครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีหนุ่มๆสาวๆเขามานั่ง ชิวๆกันครับผมดีดกีตาร์ร้องเพลงกัน บางคนก็มาวิ่งออกกำลังกาย พักผ่อน มาสูดอากาศแบบสดชื่นสดชื่นกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าจะใกล้หนาวแล้วมั้งเนี่ยดูสถานการณ์ แต่ไม่เห็นมีวี่แววลมหนาวเข้ามาเลย เดี๋ยวดูวันวันหยุดเยอะๆคิดว่าถ้าไม่พลาดผมก็จะไปนู่น ไป วังน้ำเขียวมั้งเห็นเขาว่าที่นั่นสวย ไปนอน ไปไปเปลี่ยนบรรยากาศนอนบ้างครับผม อ่าชื่ออะไรนะผาเก็บตะวันไม่รู้ว่าสวยหรือเปล่าแต่เห็น พี่ชายไปมาเขาบอกว่าสวยครับผม ก็อยากไป อยู่ซอยอะไรนะซอย <coughs> ซอยไทยสามัคคีน่าจะประมาณนั้นแหละ เคยไปทีหนึ่งไอ อยู่ใกล้กันเปล่าก็ไม่รู้ไอสวิตเซอร์แลนด์แดนอีสาน เคยไปนอนอยู่รอบหนึ่งครับ ก็ขึ้นขึ้นไปก็ไม่สูงเท่าไหร่นะทางนู้น ไปหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้ว แต่ส่วนใหญ่ผมชอบไปแบบสไตล์แบบ ไปแบบมีน้ำตกมากกว่า คือมีสถานที่กางเต็นท์นอนแล้วอยู่ใกล้ๆน้ำตกนิดเดียวผมชอบแบบนี้ เดี๋ยวรอ รอน้ำตกเอราวัณเขาสร้างให้เสร็จก่อนครับ เดี๋ยว เราจะไปกันอีก เพราะว่าตอนที่ไปมาล่าสุดนี่ก็น้ำตกเอราวัณเขากำลัง ปรับปรุงอยู่ครับผมชั้นบนข้างบนทำ ที่ให้เดินแบบสะดวกสบาย ก็มัน เป็นสะพานแล้วก็เป็นปูนคล้ายๆแบบคล้ายๆแบบแม่ครับห้วยแม่ขมิ้นครับผม เป็นปูนเพราะว่าขึ้นไปทางนู้นมันมันจะชันหน่อย เขาก็เลยต้องมาทำปูน เมื่อก่อนที่ไปมาตอนช่วงปีใหม่นั้นมันต้องเดินลัดเลาะตาม แนวเขาขึ้นไปโอ้โหเดินลำบาก ช่วงไหนคนเยอะโอ้โหเดินสวนกันแทบไม่ได้เลย <laughs> ตั้งแต่โควิดเข้ามาเขาก็เลยน่าน่าจะตอนช่วงโควิดเข้ามาเขาเลยปิดปรับปรุงมายาวเลยแต่ก็เปิดอยู่แต่ก็ยัง ยังไม่น่าให้ลงเล่นน้ำเพราะไปมาล่าสุดก็ยังไม่ให้เล่นน้ำ แต่ไปเล่นก็ไม่ได้น้ำไม่ค่อยมีตอนนี้เขาน่าจะปิดน้ำ ปิดปรับปรุงหมดเลยทุกชั้น ห้า ตั้งแต่ชั้นห้าขึ้นไปมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ ห้าหกเจ็ดอ่ะคือปิดปรับปรุงทำทางใหม่หมดเลย แต่ชอบชอบไอ้ที่ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นมากกว่า สบายดีจอดรถชั้นสี่แล้วเดินลงข้างล่าง <laughs> ทางนู้นสวย น้ำน่าเล่น น้ำเขียวมรกตเลย ไปรอบนั้นอุตส่าห์เตรียมชุดไปตั้งเยอะโอ้เสียดาย ไม่ได้ใส่ลงเล่นเลยสักชุดหนึ่ง ก็ได้แค่เดินชม เก็บวิวมาให้ดูเดี๋ยวรอบหน้าไปเดี๋ยวจะเอากล้องไปตั้ง ไปตั้งไปเดินถ่ายแต่ละจุดแต่ละจุดแบบสวยๆเลยพอไปทำคลิปตอนนั้นไปไม่ได้ทำคลิปหรอกพอดีไปดึงคลิปออกมาจากอ่า เฟซบุ๊ก วิดีโอของ Facebook ออกมาอีกทีนึง ตอนนั้นไปก็ไม่ได้คิดอะไรคือไปเที่ยวไปพักผ่อน พอกลับมาปุ๊บก็เลยไม่รู้จะทำอะไร อืมชอบกินชอบเที่ยวชอบทำกับคงกับข้าวก็เลยเออเอามาทำให้ดูกันเลยดีกว่า สนุกสนานเฮฮากันไปครับ ตอนนี้ก็ถึงหน้าสามห่วงละ เราเลยสามห่วงไปหน่อยก็จะถึงบริษัทฟูจิเอะกันแล้ว นี่ซอยสามห่วงเนี่ยทางเข้าบ้านผมเนี่ยครับ จะอยู่ฝั่งนู้นนะ ฝั่งน้ำจืดไอ้นี่ทางที่เราวิ่งมานี่เขาเรียกฝั่งน้ำเค็ม เนี่ยครับสะพานข้างหน้าเนี่ยขวามือครับที่รถวิ่งออกมาเนี่ยทางเข้าบ้าน แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นซอยมูลนิธิแล้วก็ ซอย อ่าเมืองโบราณ อยู่ตรงข้ามโรง อยู่เยื้องๆกับโรงเรียนเทคนิคสมุทรปราการครับผม ถ้ามีโอกาสช่วงไหนเขาเปิดให้เข้าฟรี เดี๋ยวพอดีเรามีรถกระบะเดี๋ยวเราก็จะ เอาเข้าไปได้ มันก็จะได้สะดวกสบายหน่อย เพราะว่า คงจะเดินถ่ายทุกที่คงจะไม่ไหว เนี่ยตอนนี้ก็ ทำพระองค์ใหม่ขึ้นมารอรอรูปพระองค์ใหม่ขึ้นมาอยู่ ใช้เคน เดี๋ยวเราใกล้เสร็จเดี๋ยวเราค่อยมาถ่ายให้ดูโอ้ทำใหม่เยอะเลยนี่ หลายที่เลยอ่ะ โอเคโรงงานถึงแล้วครับผมเลี้ยวซ้ายฟูจิเอะ เดี๋ยวเข้าไปเลยแล้วไปติดต่อรปภ เดี๋ยวเราก็ลงมาทำใบผ่านกันก่อน จอดรถ จื้อ โอเคครับ เดี๋ยวเราลงไปทำใบผ่านกันแป๊บ ครับผมตอนนี้เราก็ได้ ใบผ่านมาแล้วครับผมเราก็จะเข้าไปด้านในกันเลย แล้วก็ไปติดต่อที่ แผนกสโตร์รับสินค้า แต่ที่นี่เขาเร็วอยู่แล้วครับผมขึ้นชื่อเรื่องลงสินค้าไวมาก บริษัทฟูจิเอะก็ นำรถโฟล์คลิฟต์มาลงสินค้าให้เราแล้วครับผมกำลังลง ห้าพาเลทครับผม ครับผม โอเคถ่ายให้ดูแค่นี้ครับผม เดี๋ยวเราจะเดินไปเอาเอกสารกันเลย ครับผมตอนนี้ก็ส่งสินค้าเรียบร้อยเราก็ไปรับใบผ่านมา เสร็จให้เรียบร้อยแล้วก็พร้อมเอกสาร ลูกค้าก็เซ็นให้เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็ ออกเดินทางไปบ้านกันครับผมเดี๋ยวเรากลับไปที่ จุดป้อมรปภ ไปแลกบัตรคืนครับผม ถอยหลังกลับลำรถก่อน มองซ้ายแล้วก็มองขวา แล้วก็ชนดังโครมเป็นไงล่ะประกันอีกแล้ว โอเคแค่นี้พอ มีเทรลเลอร์จอดขวางอยู่ข้างหลังสองคัน เราโยก ฝีมืออยู่แล้วฝีมือขั้นเทพว่าอะไร ขับรถมาสิบกว่าปีแล้ว ครับกลับลำป้ายออกถนนใหญ่เรา วิ่งออกไป จากทางเข้าไปแลกบัตรแล้ว ทีนี้ก็จะกฎระเบียบนิดนึงครับผมออกไปแล้วก็ เปิด ตู้รถให้รปภเขาดูด้วยครับผมก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร มากมายแล้วก็แลกบัตรแล้วก็กลับกันเลย อ่าวันนี้ก็งานที่เราส่งก็ ถึงมือลูกค้าเสร็จสมบูรณ์ สินค้าถึงมือลูกค้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นว่าเป็นอันว่าเสร็จงาน ไปอีกหนึ่งวันครับผม สาวๆหลบหน่อยเดี๋ยวเหยียบขี้แตกเลย <laughs> สาวสวยด้วย ชื่อชื่อรปภก็จะมารอเช็คสินค้าเช็คตู้ดูอีกทีหนึ่ง โอเค เดี๋ยวเราลงไปแลกบัตรกัน ขวาเลยป๋า ตอนนี้ก็แลกบัตรเรียบร้อยแล้วครับผม ออกถนนใหญ่กลับบ้านครับผม ขอบคุณครับที่รับชมจนจบกัน ทุกๆคนเลย กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง บาย ไม่ได้รถมารอก่อน เร็วด้วย นี่ก็เป็นถนนสุขุมวิทสายเก่า ช่วงนี้รถกำลังเยอะต้องค่อยๆแย่ หมดพลาดไม่ได้ครับอันตราย ไปครับแย่ไป ใส่กันมาเร็วๆ โอเค ครับผม บ๊ายบาย กลับบ้านกันครับ Let's go.